สวัสดีค่ะเพจซื้อขายที่ดินค่ะ วันนี้ไปดูทุเรียน อำเภอแกลงกันนะคะ แปลงนี้ ทุเรียนประมาณ เก้า ปีนะคะ สิบสี่ ไร่ ต้นสวยสมบูรณ์นะคะ อันนี้กำลังออกดอก ลำต้นใบสวยงามมากค่ะ พื้นที่เป็นที่เรียบเสมอกัน ง่ายต่อการดูแลนะคะแบบนี้ อานิสาน้ำในพื้นที่ ด้านหลังเป็นคลอง น้ำดีค่ะ ทุเรียนทั้งหมดก็ประมาณ สามร้อย ต้น เป็นพันธุ์หมอนทองล้วนเลยค่ะ ด้าน ด้านหน้าเป็นถนนนะคะ ขนานกับพื้นที่ด้านหลัง ถ้าท่านใดสนใจมาชมพื้นที่ได้นะคะ สนใจโทรติดต่อเลยค่ะ เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ เก้า ห้า นะคะ สวัสดีค่ะ